ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1218 ตอน อัศจรรย์รูปอาถรรพ์หลวงปู่สวงที่รอคอย หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านเป็นพระภิกษุ ที่มีอาวุโสอยู่ในระดับต้นๆ แต่ทุกคน ไม่มีใครเลยที่จะรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วหลวงปู่นั้นอายุเท่าไหร่ อยู่มากี่ชั่วอายุคนแล้ว เพราะว่าผู้คนที่รู้จักและมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงนั้นมีหลากหลายช่วงอายุมาก มีตั้งแต่วัยชราผู้เฒ่าผู้แก่ บางท่าน ก็ได้จากลาจากโลกนี้ไปแล้วไปจนถึงคนรุ่นวัยหนุ่มสาว หลวงปู่สวง เป็นพระที่มีวัดปฏิบัติที่เรียบง่าย มีความอุเบกขาสูง อยู่อย่างสันโดษ ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย ไม่ผูกติดอยู่กับกฎเกณฑ์ หลวงปู่ท่านเป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการจำวัด ชอบอยู่ตามเถียงนาของชาวบ้าน หลวงปู่ไม่มีวัดของตัวเอง แล้วหลวงปู่ยังชอบอาศัยอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร หรือไม่ก็ตามกระท่อมปลายนาของชาวบ้าน ที่มีความเป็นอยู่ที่สงบเงียบ ไม่วุ่นวาย และย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ ไม่ยึดติดว่าจะต้องอยู่ที่ใด ยิ่งที่ไหนมีความสะดวกสบายมากเท่าไหร่ หลวงปู่ยิ่งหลีกหนีมากเท่านั้น แม้แต่การแต่งกายของหลวงปู่ ในแต่ละวันยังไม่เหมือนกันเลย บางวันหลวงปู่ก็ใส่เสื้อขาว บางวันก็ใส่เสื้อลาย บางวันก็อาจจะห่มจีวรแล้วก็พาดผ้าขาว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ ไม่มีใครสามารถที่จะคาดเดาได้เลย ได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ที่เคยได้ติดตามหลวงปู่สวง ท่านได้ให้เกียรติเล่าว่า ในปีพ.ศ. 2525 ในตอนนั้นผมอายุประมาณ15 ปี พ่อแม่ได้ให้ผมบวชสามเณรที่วัดบ้านโพทอง ในวันหนึ่งขณะที่ผม และเพื่อนสามเณรหลายรูปกำลังกวาดลานวัดอยู่นั้น ก็ได้มีช่างภาพเข้ามาถ่ายภาพภายในวัดบ้านโพทอง ผมและเพื่อนสามเณร จึงขอให้ช่างภาพคนนั้นช่วยถ่ายภาพหมู่เพื่อจะได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่งพวกเรา เคยบวชเป็นสามเณรด้วยกัน เมื่อช่างภาพถ่ายภาพพวกผมเสร็จ เขาก็ได้เดินทางตระเวนรับจ้างถ่ายรูปไปทั่ว จนวันหนึ่ง เขาได้บอกว่า เขาได้เจอกับหลวงปู่สวงโดยบังเอิญ จึงได้ขอถ่ายรูปหลวงปู่เอาไว้ พอถ่ายจนฟิล์มหมดม้วน เขาก็ได้เอาฟิล์มไปล้าง และอัดภาพทั้งหมดที่เขาได้ถ่ายเอาไว้ ซึ่งในฟิล์มม้วนนั้นเป็นม้วนที่ได้ถ่ายรูปของพวกผมและก็เพื่อนๆสามเณรเอาไว้ด้วย ปรากฏว่าเมื่อล้างและอัดภาพออกมาเสร็จ ภาพที่ได้เขาบอกว่า มีแต่เพียงภาพของหลวงปู่สวงเท่านั้น ภาพคนอื่นๆแม้แต่ภาพของผมได้หายไปหมดเลย ช่างภาพคนนั้นแปลกใจมาก เพราะตั้งแต่เขาถ่ายภาพมา ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย และที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ตัวเขาเอง เคยถ่ายภาพหลวงปู่มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ถ่ายภาพหลวงปู่ ไม่เคยถ่ายติดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้กลับติด แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่า เขาได้เฉพาะภาพหลวงปู่สวงที่เขาได้ถ่ายเอาไว้เท่านั้น ส่วนภาพคนอื่นๆที่เขาถ่ายเอาไว้ในม้วนเดียวกันกับที่ถ่ายหลวงปู่สวงกลับหายไปหมดเลย เขาจึงได้สั่งอัดภาพหลวงปู่สวงเอาไว้หลายแผ่น เพราะความที่กลัวว่าจะไม่ได้ภาพอีก ต่อมาช่างภาพคนนั้นได้เดินทางมาที่วัด แล้วก็บอกกับผมว่า ภาพที่เขาได้ถ่ายผมกับเพื่อนเณรเอาไว้นั้นไม่ติดเลย พร้อมทั้งยื่นภาพหลวงปู่สวงให้ผมดู แล้วก็บอกว่า มีแต่เพียงภาพหลวงปู่เท่านั้นที่ติด ผมได้แต่มองภาพถ่ายนั้น แล้วถามช่างภาพคนนั้นว่า หลวงปู่รูปนี้คือใครเหรอครับ ช่างภาพก็ได้บอกกับผมว่า หลวงปู่รูปนี้ ไม่มีใครรู้จักชื่อจริงๆของท่านเลย รู้แต่เพียงว่า หลวงปู่รูปนี้ไม่มีวัดอยู่ ชอบอยู่ในป่าในไร่ จึงทำให้ใครๆเรียกท่านว่าลูกตาเบ๊าะ เมื่อผมได้เห็นภาพของหลวงปู่แล้ว ประกอบกับคำร่ำลือที่เคยได้ยินมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ จึงทำให้ผมซึ่งในตอนนั้นบวชเป็นสามเณรอยู่ เกิดความรู้สึกอยากเห็นหลวงปู่สวงมาก แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที จนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2526 ถึง 2527 ผมได้เดินทางไปที่บ้านสโนอาวอย ซึ่งในสมัยนั้นไม่มีรถยนต์ จะต้องเดินทางด้วยการเดินเท้าไป ในระหว่างที่เดินทางนี้เอง ผมได้พบกับหลวงปู่สวงในกระท่อมหลังหนึ่งข้างทาง ที่ผมแวะเข้าไปเพื่อจะไปขอน้ำกิน เมื่อหลวงปู่เห็นผม ท่านได้เอ่ยถามขึ้นมาว่า เกิดโนวีนา แปลว่าเจ้าอยู่ที่ไหน หลวงปู่ถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและสุภาพ ซึ่งต่างจากที่ผมเคยได้ยิน ที่ว่า หลวงปู่มักจะไม่ค่อยชอบพูด และจากที่เขาร่ำลือกันว่า หลวงปู่สวงชอบนุ่งผ้าเก่าๆขาดๆเหมือนกับคนสติไม่ค่อยจะดีหรือคนบ้า แต่เมื่อในครั้งนี้ที่ผมได้พบ และพอได้ยินเสียงของหลวงปู่ จึงทำให้ผมรู้ว่า หลวงปู่ท่านเป็นพระ ที่ไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินเขาเล่ามา ก่อนที่ผมจะกลับ ผมได้ก้มลงกราบลาเพื่อออกเดินทางต่อ ระหว่างที่เดินทางกลับ เพราะว่าความที่ผมอยากจะรู้ในรายละเอียดของหลวงปู่ ผมได้สอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นว่า พระที่อยู่ในกระท่อมนั้นมาจากไหน ชาวบ้านจึงบอกว่า นั่นคือหลวงตาเบ๊าะ ไปไปมามาท่านอยู่ไม่เป็นที่ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอหลวงปู่อีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2535 ผมได้ยินมาว่า หลวงปู่สวง ได้มาอยู่ที่กระท่อมแถวๆบ้านรุน ผมจึงได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่ เมื่อไปถึงผมดีใจมากๆที่ได้เห็นหลวงปู่สวงหรือว่าลูกตาเบ๊าะ คือองค์เดียวกันนั่นเอง จึงได้นั่งสนทนาและนั่งเล่นกับหลวงปู่สวงอยู่พักใหญ่ๆ ซึ่งหลวงปู่จะพูดเป็นภาษาเขมร ซึ่งถือว่าเป็นภาษาพื้นบ้านแถบนั้น ทำให้ผมรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และความเมตตาที่หลวงปู่สวงมีให้อย่างเปี่ยมล้น จึงทำให้ผม คิดถึงหลวงปู่สวงมากเวลาที่ผมลากลับไป จิตใจของผมเฝ้าแต่คิดถึงรู้สึกเหมือนกับว่าหลวงปู่สวงเป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมากท่านหนึ่ง ในช่วงหลังๆผมได้แวะไปกราบนมัสการหลวงปู่อยู่บ่อยครั้ง บางครั้งผมก็ได้นอนพักที่กระท่อมหลวงปู่ และทุกครั้งที่ได้นอนที่กระท่อมของหลวงปู่สวง พอตื่นเช้าขึ้นมา หลวงปู่สวงได้ชวนผมว่า โตโตเวทเกิด แปลว่าไป ไปวัดกับท่าน พอพูดจบ หลวงปู่สวงก็เดินไปขึ้นรถเปิดประตู และผมตามเข้าไปนั่งตรงเบาะหลัง หลวงปู่ชี้ทางให้คนขับขับไปตามที่หลวงปู่ชี้ มุ่งหน้าไปที่วัดแห่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นผมก็แวะเวียนไปกราบหลวงปู่สวงตลอด เพราะว่าผมมีความรู้สึกอยากอยู่กับหลวงปู่สวง แต่ด้วยภาระและหน้าที่จึงทำให้ผมไม่สามารถจะอยู่กับหลวงปู่สวงได้ ก็ได้แค่ว่า เมื่อผมมีโอกาสผมก็จะรีบไปกราบหลวงปู่ทันที ซึ่งบางครั้งก็ได้เจอ บางครั้งก็ไม่ได้เจอ ซึ่งครั้งไหนที่ไม่ได้เจอผมต้องกลับไปด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวและผิดหวัง ด้วยความที่ว่า หลวงปู่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมเลยทีเดียว ผมอยากจะอยู่ใกล้ๆไม่อยากจะห่างไปไหนไกลๆเพื่อจะได้คอยดูแลรับใช้หลวงปู่ หลวงปู่สวงเป็นพระอริยสงฆ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าได้อยู่ใกล้ๆกับท่าน จะรู้สึกได้ถึงความที่ท่านมีเมตตาให้ความอบอุ่น และให้ทุกอย่างกับลูกหลาน ตลอดทุกครั้งที่ผมได้ไปกราบหลวงปู่ ผมไม่เคยได้ยินหลวงปู่บ่นว่าเหนื่อยเลย ใครจะเอาอะไรหลวงปู่ตามใจตลอด หลวงปู่ท่านมีความอดทนเป็นเลิศ ใครตกทุกข์ได้ยากอยากให้ปู่ช่วย หลวงปู่ก็จะไปช่วยเหลือ โดยเฉพาะเรื่องการให้โชคให้ลาภ ใครจะคิดอย่างไรก็ช่าง แต่สำหรับผมแล้ว หลวงปู่สวงนี่แหละ คือผู้วิเศษแห่งภูตะแบง มหามุนีเทพดาบส เทวดาของพวกเราทุกๆคน อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ